สวัสดีค่ะพี่แอม
สวัสดีค่ะน้องเกด ค่ะ สวัสดีนะคะท่านผู้ชมทางบ้าน ดิฉันนางสาวนิราดวงพลนะคะ ขอต้อนรับผู้มีเกียรติเข้าสู่การถ่ายทอดสด กับรายการธรรมประทีปวัดยานนาวาพระอารามหลวง โดยพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรญาณ เจ้าอาวาสวัดยานนาวา กรรมการมหาเถรสมาคม ประธานอำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์เฉลิมพระเกียรติ
บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วขอเรียนเชิญคุณสุภัตตาสร้อยคีรี เป็นผู้แทนสาธุชนณสถานที่แห่งนี้ และผู้รับชมทาง WTV จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เพื่อจะได้เป็นการเริ่มเข้าสู่พิธีอันเป็นมงคล ขอเรียนเชิญค่ะ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ กราบ
สรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณัง
ที่ได้เมตตาให้ธรรมะแก่สาธุชน ผู้ใฝ่ในธรรม ในวันนี้ซึ่งจะได้รับ ประโยชน์แก่การนำไปปฏิบัติในชีวิตประจำวันต่อไป ขอเรียนเชิญคุณพรชัย คุณลัดดา ตันพัฒนาธนากร ผู้แทนสาธุชนภายในสถานที่แห่งนี้ และผู้รับชม WBTV ถวายปัจจัยและเครื่องไทยธรรม
ให้พรก่อนเนาะ ในฐานะที่พวกเรามาร่วมกันในการเรียนรู้ เรื่องที่ยิ่งใหญ่มากๆหน้าคงอยู่ไม่ถึง แล้วถ้าจะเกิดคงเกิดไม่ทัน ปีนี้เราร่วมสมัยมาก เราเกิดมาในกาลสมัยพอดี เราเกิดมาใน มีอายุ ที่มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิ และสติปัญญาเพียงพอที่จะรับรู้และเข้าใจเรื่องพุทธชยันตี เพราะฉะนั้นอยากให้เราตั้งอกตั้งใจกับการประพฤติปฏิบัติตรงนี้ เพื่อ
ขอเชิญทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยโดยพร้อมเพรียงกัน